สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์วิโรจน์ อนุวัฒน์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ภาวะหูตึงในผู้สูงอายุ สัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม และวิธีฟื้นฟูการได้ยินด้วยตัวเองที่บ้าน อะไรนะ พูดอีกทีได้ไหม ช่วงนี้คุณเพจและพูดประโยคนี้บ่อยขึ้นหรือเปล่าครับ เวลาดูละครทีวีต้องเร่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆไหมครับ พอคนในครอบครัวบ่นว่าเสียงดังไป จนต้องลดเสียงลง คุณกลับฟังบทสนทนาในละครไม่รู้เรื่องจนหมดสนุกไปเลยใช่ไหม มีบ้างไหมที่ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง เคยไหมครับ ที่ฟังหลานๆพูดไม่รู้เรื่องเลยได้ แต่พยักหน้าส่งๆ ไป เวลาไปเจอเพื่อนฝูง จากที่เคยคุยกันสนุกสนานกลับกลายเป็นนั่งเงียบๆมากขึ้นหรือเปล่าครับ ถ้าคุณกำลังคิดว่าก็แก่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วปล่อยผ่านไป อยากให้ลองหยุดฟังเรื่องนี้สักครู่ครับ เพราะอาการหูไม่ดีอาจไม่ใช่แค่เรื่องของวัยเพียงอย่างเดียว และที่สำคัญกว่านั้น คือมันยังดีขึ้นได้แม้จะเริ่มตอนนี้ก็ตาม จริงๆ แล้วมีผู้สูงอายุหลายท่านที่ได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งด้วยวิธีง่ายๆครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของคุณลุงวัย เจ็ดสิบแปด ปีที่กลับมาคุยโทรศัพท์กับลูกสาวได้นานถึง สามสิบ นาทีในเวลาเพียง สาม สัปดาห์ หรือเคล็ดลับของคุณป้าวัย หกสิบ กว่าๆ ที่ทำให้ท่านกลับมามีความสุขกับการพูดคุยในร้านอาหารที่เสียงดังจอแจได้อีกครั้ง เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกันครับ เนื้อหาต่อจากนี้สำคัญมาก หากคุณกดติดตามและกดถูกใจไว้ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับผม นายแพทย์วิโรจน์ อนุวัฒน์ท่าน อายุ ห้าสิบ ปี มีประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุมานานกว่า สามสิบ ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้พบผู้ป่วยมากมาย และได้เจอกับความจริงที่น่าเสียดายอย่างหนึ่ง นั่นคือมีผู้สูงอายุจำนวนมากเกินไปที่มองว่า ภาวะหูตึงเป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่ และคิดว่าแก่แล้วก็หูไม่ดีเป็นธรรมดา วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะบอกทุกท่านจริงๆครับ การที่หูของเราได้ยินไม่ชัดเจน ไม่ใช่ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกิดจากวัยเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสัญญาณเตือนที่สำคัญที่ร่างกายกำลังส่งมาให้เรา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็มีคุณลุงท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีเดินเข้ามาในห้องตรวจ ท่านบอกว่า หมอ ช่วงนี้ผมฟังเสียงภรรยาไม่ค่อยชัดเลย มันอู้อี้ไปหมด สงสัยจะเพราะแก่แล้ว ใช่ไหม พอตรวจอย่างละเอียดก็พบว่า ท่านมีภาวะหูตึงระดับปานกลาง แต่ที่น่ากังวลกว่านั้น คือพักหลังๆมานี้ ท่านเริ่มหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับคนในครอบครัว และไม่ค่อยอยากไปงานสังคมต่างๆ ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นปัญหา เพราะเมื่อการได้ยินแย่ลง มันไม่ได้จบแค่การไม่ได้ยินเสียงครับ การสื่อสารกับผู้คนจะกลายเป็นเรื่องยากโดยธรรมชาติ ความถี่ในการพูดคุยก็จะลดลง เมื่อเป็นเช่นนั้น ส่วนของสมองที่ทำหน้าที่ประมวลผลด้านภาษาก็จะค่อยๆทำงานช้าลง เหมือนกับกล้ามเนื้อส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน ก็จะอ่อนแรงลงนั่นเองครับ แต่ยังมีปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นอีกครับ งานวิจัยหลายชิ้นในช่วงหลังมานี้ชี้ชัดว่า ผู้ที่มีภาวะหูตึงมีความเสี่ยงในการเกิดโรคสมองเสื่อมสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่มีภาวะหูตึงเล็กน้อย จะมีความเสี่ยงเป็นสองเท่า หากเป็นระดับปานกลางความเสี่ยงจะเพิ่มเป็น สาม เท่า และหากหูตึงรุนแรงความเสี่ยงอาจสูงถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวครับ และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะผลการวิจัยจากหลายประเทศรวมถึงในประเทศไทยก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อสมองต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อแปลความหมายของเสียงที่ได้รับเข้ามา สมองจะเกิดภาวะทำงานหนักเกินไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อไปยังความสามารถในการจดจำและการตัดสินใจ ยิ่งไปกว่านั้น การที่ได้ยินไม่ชัดทำให้เราไม่อยากเข้าสังคม ความรู้สึกโดดเดี่ยวนี้ก็นำไปสู่ภาวะซึมเศร้า และยิ่งเร่งให้การทำงานของสมองเสื่อมถอยเร็วขึ้น กลายเป็นวงจรอุบาทไปในที่สุด เมื่อมองดูสถานการณ์ในประเทศไทย จะยิ่งน่าเป็นห่วงครับ มีข้อมูลทางสถิติที่ชี้ว่าผู้สูงอายุในวัย เจ็ดสิบ ปี ประมาณ หนึ่ง ใน สาม กำลังประสบภาวะหูตึง และเมื่ออายุเกิน แปดสิบ ปีขึ้นไป กว่าครึ่งหนึ่งมีปัญหาเรื่องการได้ยิน แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะปล่อยผ่านไปโดยคิดว่าเป็นเรื่องของวัย ซึ่งจริงๆ แล้วภาวะหูตึงจะเริ่มขึ้นอย่างช้าๆ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีครับ ในช่วงแรกจะเริ่มจากไม่ได้ยินเสียงแหลมสูง เช่น เสียงน้นหรือเสียงกริ่งโทรศัพท์ ต่อมาก็จะเริ่มฟังเสียงคนพูดไม่ชัด โดยเฉพาะเสียงผู้หญิงที่มีโทนเสียงสูง จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่เราถึงจะรู้ตัวว่าทำไมเราถึงหูไม่ดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แต่สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปครับ ตราบใดที่การได้ยินยังไม่ได้หายไปทั้งหมด หากเราเริ่มดูแลและฝึกฝนตั้งแต่ตอนนี้ก็สามารถดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ที่จริงแล้วผู้ป่วยหลายท่านที่ผมดูแลอยู่ ก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งผ่านการดูแลและฝึกฝนที่เหมาะสมครับ แน่นอนว่าการป้องกันคือสิ่งที่ดีที่สุด เราควรเริ่มจากการใช้ที่อุดหูเมื่อต้องอยู่ในที่ที่มีเสียงดัง และไม่เปิดเสียงหูฟังดังจนเกินไป แต่ถ้าหากปัญหาการได้ยินเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ครับ หากเราดูแลอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ การได้ยินจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ต่อไปนี้ผมจะบอกวิธีการที่เป็นรูปธรรมให้ทราบครับ จากประสบการณ์ทางคลินิกอันยาวนานของผม มีวิธีฝึกฝนง่ายๆสี่ข้อที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ หรือการรักษาที่แพงเลย ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ ที่บ้านครับ ข้อแรกคือการฝึกดูทีวี โดยตั้งใจลดเสียงลง ลองลดระดับเสียงที่คุณดูเป็นประจำลงสัก สาม ระดับ แน่นอนว่าตอนแรกคุณจะฟังไม่ค่อยชัด แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ให้ลองสังเกตการเคลื่อนไหวของริมฝีปาก สีหน้า และท่าทางของนักแสดงในจออย่างตั้งใจ ตัวอย่างเช่น คุณย่ามาลี อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ท่านได้ลองใช้วิธีนี้ ตอนแรกท่านต้องเปิดเสียงดังสุดๆ เพื่อดูละคร แต่ก็ยังฟังบทพูดไม่ค่อยชัดอยู่ดี แต่หลังจากที่ท่านฝึกดูทีวี โดยลดเสียงลงวันละ สิบ นาทีเป็นเวลา สาม สัปดาห์ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งครับ ท่านสามารถดูละครเรื่องโปรดได้อย่างมีความสุขด้วยระดับเสียงที่เบาลงกว่าเดิมมาก ท่านบอกอย่างดีใจว่า รู้สึกหูไม่ล้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แถมยังฟังบทพูดชัดขึ้นด้วย การฝึกนี้ได้ผลดี เพราะเราไม่ได้ใช้แค่หูในการฟัง แต่เราใช้ข้อมูลจากการมองเห็นมาช่วยให้สมองประมวลผล และทำความเข้าใจภาพรวมได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นความสามารถที่สมองเรามีอยู่แล้ว แต่ถูกลืมไปเมื่อการได้ยินของเราแย่ลงครับ ข้อที่ สอง ที่ผมแนะนำคือการใช้ดนตรีบำบัด ลองฟังเพลงที่คุณชอบ แล้วพยายามแยกแยะเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นในเพลงนั้น ดูครับ เช่น อ๋อ นี่เสียงกีตาร์ นั่นเสียงกลองแบบนี้แหละครับ แล้วก็ลองร้องคลอตามเนื้อเพลงไปด้วย คุณตาสมศักดิ์ดิบ อายุ เจ็ดสิบ ต้นๆท่านชอบฟังเพลงลูกทุ่งมาก หลังจากที่ท่านฝึกด้วยวิธีนี้อยู่ไม่กี่เดือน ท่านก็พบว่าเสียงของหลานชายฟังชัดขึ้นมาก จากที่หลานเคยถามว่า คุณตาไม่ได้ยินเหรอครับ ตอนนี้หลานกลับพูดอย่างดีใจว่า คุณตา ตอนนี้ได้ยินที่ผมพูดหมดเลยนะ การฝึกด้วยเสียงดนตรีนั้น ดีเพราะมันช่วยให้หูปรับตัวเข้ากับเสียงที่มีความถี่หลากหลาย และกระบวนการฟัง จำ และร้องตาม ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในหลายๆ ส่วนพร้อมกัน ทำให้ความสามารถด้านภาษาและความจำดีขึ้นตามไปด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ ข้อที่ สาม เป็นวิธีที่พิเศษหน่อย คือการฝึกพูดคุยในสถานการณ์ที่มีเสียงรบกวน ลองเปิดทีวี หรือวิทยุเบาๆคลอไว้ แล้วพูดคุยสั้นๆกับคนในครอบครัว เป็นการจำลองสถานการณ์ที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันจริงๆครับ เวลาเราคุยกันในร้านอาหาร หรือเจอกันข้างนอก บรรยากาศรอบข้างไม่ได้เงียบสงัดใช่ไหมครับ นี่คือการฝึกความสามารถในการเลือกจับเฉพาะเสียงพูดของคนท่ามกลางเสียงรบกวนรอบข้าง คุณป้าสมศรี ท่านเคยเป็นคนที่ไม่คุยกับใครเลย ในที่ที่เสียงดัง ท่านมักจะบอกว่าเสียงดังเกินไป ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็เลี่ยงที่จะไปงานต่างๆ แต่หลังจากที่ท่านฝึกแบบนี้เป็นเวลา สาม เดือน ท่านก็สามารถกลับไปพูดคุยกับลูกสะใภ้ในร้านอาหารได้อย่างสนุกสนาน ท่านบอกอย่างมั่นใจว่า ตอนนี้รู้เรื่องหมดแล้วว่าเขาคุยอะไรกัน และวิธีสุดท้ายที่อยากแนะนำคือ การฝึกฟังแล้วจด ลองฟังข่าวหรือรายการวิทยุ แล้วจดคำหรือประโยคที่คิดว่าสำคัญลงในกระดาษ เหมือนตอนเด็กๆ ที่เราจดตามที่คุณครูสอนนั่นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องจดทุกคำ เอาแค่ใจความสำคัญที่จำได้ก็พอ คุณลุงประเสริฐ ท่านใช้วิธีนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือน หลังจากนั้นท่านก็สามารถฟังบทสนทนาที่พูดเร็วๆได้ทัน โดยไม่มีปัญหา ท่านเล่าว่าเมื่อก่อนเวลาหลานๆพูดเร็วๆจะฟังตามไม่ทันเลย แต่เดี๋ยวนี้สบายมาก การฝึกนี้มีประสิทธิภาพ เพราะเราต้องผ่านกระบวนการ ฟังด้วยหู เข้าใจด้วยสมอง และเขียนด้วยมือ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงการทำงานของระบบการได้ยิน ความจำ และการเคลื่อนไหวเข้าด้วยกัน อีกทั้งยังช่วยสร้างความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญของเสียงพูด ทำให้เราตามบทสนทนาได้เร็วขึ้นครับ จุดร่วมของทั้ง สี่ วิธีนี้ คือใช้เวลาแค่วันละ สิบ นาทีเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในคราวเดียว แค่เลือกทำอย่างใด อย่างหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ ก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านที่ใช้เครื่องช่วยฟังอยู่แล้ว การฝึกควบคู่ไปด้วยจะยิ่งเห็นผลดียิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ยอมแพ้ครับ สัปดาห์แรกอาจจะรู้สึกยากหน่อย แต่ถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้ มันจะค่อยๆง่ายขึ้นเอง เพราะสมองของเราต้องการเวลาในการปลุกตัวเองให้กลับมาทำงานอีกครั้งครับ คุณอาจจะกำลังสงสัยว่า แล้วการฝึกพวกนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอ ตอนแรกผมเองก็ยังครึ่งซินครึ่งหยีครับ แต่เมื่อได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนไข้จริงๆ ผมก็ตระหนักได้ถึงพลังอันน่าทึ่งของวิธีเหล่านี้ มีคนไข้ท่านหนึ่งที่ผมจำได้ไม่ลืม คือคุณตาบุญมี อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ท่านสูญเสียภรรยาไปก่อน และอาศัยอยู่คนเดียว วันแรกที่ท่านมาที่คลินิก สีหน้าของท่านเศร้ามาก ท่านบอกว่า หมอ ตอนนี้แค่คุยโทรศัพท์กับลูกสาวยังลำบากเลย ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องต้องคอยถามซ้ำๆ จนลูกสาวก็หงุดหงิด ผมเองก็รู้สึกผิดจนไม่อยากจะโทรหา คุณตาท่านนี้อยู่บ้านคนเดียว จึงแทบไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับใคร นานๆทีลูกสาวจะโทรมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ท่านก็ได้แต่ตอบ อืมๆ แล้วก็พยายามรีบวางสาย ลูกสาวเองก็เป็นห่วงว่าคุณพ่ออาจจะกำลังเป็นโรคซึมเศร้า ผมจึงแนะนำให้ท่านลองฝึกด้วยการลดเสียงทีวี คุณตาครับ เวลาดูละครวันละสิบ นาที ลองลดเสียงลงสัก สามขีดนะครับ ตอนแรกอาจจะฟังไม่ชัด แต่ให้ลองดูสีหน้าท่าทางของนักแสดงแล้วเดาเนื้อเรื่องไปก่อน ตอนแรกท่านก็ดูไม่ค่อยเชื่อว่าจะได้ผล แต่ลูกสาวก็คะยั้นคะยอว่าพ่อลองดูหน่อยเถอะนะ ท่านจึงเริ่มทำ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับ เพียงแค่สามสัปดาห์ผ่านไป คุณตาบุญมีกลับมาที่คลินิกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วเล่าว่าหมอ เมื่อวานผมคุยโทรศัพท์กับลูกสาวตั้ง สามสิบ นาทีแน่ แถมยังพูดเล่นมุกตลกกันอีกด้วย ลูกสาวเองก็ตกใจมาก ปกติคุยกันไม่ถึง สาม นาทีแค่ถามว่า พ่อ สบายดีไหม ท่านก็ตอบ อืม สบายดี แล้วก็จบ แต่ครั้งนี้คุณตากลับเป็นฝ่ายชวนคุยก่อนว่า แล้วลูกเป็นยังไงบ้าง หลานไปโรงเรียนเป็นยังไง คำพูดของคุณตาบุญมีน่าประทับใจมากครับ ท่านบอกว่า พอได้ยิน ก็เลยอยากพูดมากขึ้น เมื่อก่อนผมกลัวการสนทนา แต่ตอนนี้ผมกลับรอคอยที่จะได้เจอผู้คน การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาจากแค่การที่หูได้ยินดีขึ้นเท่านั้น แต่มันเกิดจากความมั่นใจที่ได้กลับคืนมา ทำให้หัวใจอยากจะกลับไปเชื่อมต่อกับผู้คนอีกครั้ง มีอีกหลายท่านที่เจอประสบการณ์คล้ายๆกันครับ คุณป้าจินดา อายุ หกสิบ ปลายๆ หลังจากฝึกด้วยเสียงดนตรี ท่านก็กลับไปร่วมกิจกรรมที่วัดได้อีกครั้ง ท่านบอกว่าตอนนี้ฟังหลวงพ่อเทศรู้เรื่องแล้ว ได้บุญง่ายขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนเวลาไปวัดท่านจะเอาแต่นั่งสับหนก แต่ตอนนี้ท่านกลับสวดมนต์เสียงดังและตั้งใจทำสมาธิมากขึ้น อีกท่านหนึ่งคือคุณตาชัย อายุ เจ็ดสิบห้า ปี หลังจากฝึกพูดคุยในที่ที่มีเสียงรบกวน ความสัมพันธ์กับหลานๆก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เมื่อก่อนเวลาหลานมาหาท่านก็จะเอาแต่นั่งดูทีวี แต่ตอนนี้ท่านกลับช่วยสอนการบ้านให้หลาน และเล่านิทานให้ฟัง ลูกสะใภ้ของท่านเล่าพลางหัวเราะว่าคุณพ่ออยู่ๆ ก็พูดเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงของการฝึก การได้ยินไม่ใช่แค่การทำให้เสียงดังฟังชัดขึ้นเท่านั้น แต่มันคือการเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คนให้กลับมาอีกครั้ง การสนทนาที่เพิ่มขึ้น เสียงหัวเราะที่ดังขึ้น และความสัมพันธ์ที่ฟื้นคืนกลับมา จากผลการวิจัยก็พบว่าผู้ที่ใช้เครื่องช่วยฟังสม่ำเสมอจะมีสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะเรื่องหู แต่เป็นเพราะการมีส่วนร่วมทางสังคมที่เพิ่มขึ้น และภาวะซึมเศร้าที่ลดลง ส่งผลให้ร่างกายทั้งหมดแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นผมจึงบอกคนไข้เสมอว่า อย่าอายที่จะใช้เครื่องช่วยฟังเลยครับ มันก็เหมือนกับการใส่แว่นตานั่นแหละ ให้คิดซะว่ามันเป็นทางลัดที่จะทำให้เรามีสุขภาพดี และอายุยืนยาวขึ้น การได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยตาตัวเองทำให้ผมมั่นใจว่าเราไม่จำเป็นต้องยอมแพ้เพียง เพราะอายุมากขึ้นแล้วหูไม่ดี แค่เราพยายามอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ การได้ยินจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ จนถึงตอนนี้ผมได้เล่าให้ฟังแล้วว่าภาวะหูตึง ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ของความชรา แต่เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อทุกมิติของชีวิต และเราสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนง่ายๆ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำครับ ลองคิดตามความเป็นจริงก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มทำทั้ง สี่ วิธีในคราวเดียว แค่เลือกมาหนึ่งอย่างแล้ว เริ่มทำก็พอครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูทีวี ก็เริ่มจากการลดเสียงทีวี ถ้าคุณชอบฟังเพลง ก็เริ่มจากการร้องเพลงตาม ใช้เวลาแค่วันละ สิบ นาทีเท่านั้นครับ จะเป็นตอนเช้า สิบ นาที หรือหลังอาหารเย็น สิบ นาทีก็ได้ เวลาไหนก็ได้ที่คุณสะดวก แต่ที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ การทำทุกวัน วันละ สิบ นาที มีประสิทธิภาพมากกว่าการทำครั้งเดียว หนึ่ง ชั่วโมงเยอะครับ ลองขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวก็ได้นะครับ ถ้าทำคนเดียวแล้วรู้สึกยาก ลองขอให้ลูกๆหรือหลานๆช่วยดูสิครับ เช่น ยายมาดูละครเสียงเป็นเพื่อนหน่อยสิ การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว นอกจากจะสนุกขึ้นแล้ว ยังมีผลข้างเคียงที่ดี คือทำให้มีเวลาพูดคุยกันมากขึ้นด้วยครับ และอย่ารู้สึกอายครับ หากจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยฟัง ก็ควรใช้ และควรไปตรวจการได้ยินเป็นประจำ มันก็เหมือนกับการใส่แว่นตานั่นแหละครับ ให้คิดซะว่ามันเป็นหนทางสู่การมีสุขภาพที่ดี และอายุที่ยืนยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อยู่ในวัย ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ควรเริ่มสร้างนิสัยในการดูแลหูตั้งแต่ตอนนี้ครับ ใช้ที่อุดหูเมื่อต้องไปในที่เสียงดัง และอย่าเปิดเสียงหูฟังดังเกินไป การป้องกันนั้นง่าย และได้ผลดีกว่าการรักษาเยอะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้อย่างมั่นใจ จากการดูแลคนไข้มาตลอด สามสิบ ปีคือ การที่หูไม่ได้ยินเมื่ออายุมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะต้องจบลง หากเราดูแลอย่างถูกวิธี มันจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอน และเราจะกลับไปใช้ชีวิตที่สดใสได้อีกครั้ง การได้ยินไม่ใช่แค่หน้าที่ในการรับฟังเสียง แต่มันคือสะพานที่เชื่อมผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน การสนทนากับครอบครัว การพบปะเพื่อนฝูง การเล่นกับลูกหลาน ทั้งหมดนี้ล้วนเชื่อมโยงกับการได้ยินทั้งสิ้น ดังนั้น การดูแลการได้ยินจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพหูเท่านั้น แต่มันเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับชีวิตวัยเกษียณที่มีความสุข เพราะมันเชื่อมโยงกับการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม การป้องกันโรคสมองเสื่อม และการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีสุขภาพดี เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ ลองลดเสียงทีวีลง สาม ระดับ ลองฟังเพลงโปรดแล้ว แยกแยะเสียงเครื่องดนตรี ลองเปิดวิทยุเบาๆ คลอไประหว่างคุยกับครอบครัว ลองฟังข่าวแล้ว จดเฉพาะเนื้อหาสำคัญ สัปดาห์แรกอาจจะยากหน่อย คุณอาจจะยังสงสัยว่ามันจะได้ผลจริงหรือ แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ พอผ่านไปสัก สอง สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย และหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน คุณจะได้สัมผัสกับความแตกต่างอย่างชัดเจนแน่นอน และเมื่อคุณเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้ว ให้ลองทำกิจกรรมอื่นๆมากขึ้นครับ ออกไปพบปะเพื่อนฝูง เริ่มงานอดิเรกใหม่ๆ เมื่อการได้ยินดีขึ้น ความมั่นใจของคุณก็จะกลับคืนมาพร้อมกันครับ สุดท้ายนี้อยากให้จำไว้เสมอว่า ความพยายามเล็กๆน้อยๆของคุณในแต่ละวัน จะสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนในครอบครัว ลองจินตนาการดูสิครับว่า ลูกหลานจะมีความสุขแค่ไหน ที่ได้เห็นคุณปู่คุณย่า กลับมามีความสุขกับการพูดคุยอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่ว่า ตอนนี้ฉันได้ยินชัดแล้ว คุณเองก็สามารถสัมผัสได้เช่นกันครับ เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ ชีวิตวัยเกษียณที่มีความสุขและสุขภาพดีของคุณเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ขอขอบคุณจากใจจริงที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ การกดติดตามและกดถูกใจของทุกท่านจะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้ข้อมูลสุขภาพ อันมีค่านี้ส่งไปถึงผู้คนได้มากขึ้นครับ